สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาบัง B1 นะครับ วันนี้พามาเยี่ยมชม สวนทุเรียนอาบัง B1 นะครับ มาดูอาบัง B1 อ๋อ B2 นะครับขออภัยครับอาบัง B2 ตัดหญ้าในสวนทุเรียนนะครับ นี่รากทุเรียนของแกเสริม สุดยอดจริงๆครับ นี่ต้นนี้3 รากนะครับโอ้โห นี่พันหมอนทองนะครับ ตัดยอดไปแล้วนะครับแต่งกิ่ง เรียบร้อยนะครับ โอ้ต้นโตๆแล้วนะครับของอาบัง B2 นะครับ การตัด ลีลาดีนะครับ ตัด ยางก็สวยตัดหญ้าก็สวยนะครับ ไปแบบ เนียบๆช้าๆไปเลยนะครับ ดูอาบัง B2 ตัดหญ้าโอ้โห ตัด ละเอียดมากนะครับ ดูที่ตัดเสร็จไปแล้วนะครับโอ้โห สวยงามมากนะครับ มองเห็นต้นทุเรียนเลยนะครับ เสียดายทุเรียนยังเล็กอยู่นะครับ ถ้าต้นโตกว่านี้ จะสวยงามกว่านี้เยอะนะครับ ดู การร่ายรำของอาบังนะครับในการตัดหญ้านะครับ ดูนะครับ ตัดแบบ เนียบๆเลยนะครับหญ้ามันไม่หนาด้วยนะครับดูครับโอ้โห ดูการเอียงใบมีดนะครับ ตัดได้ อย่างนุ่มนวลมากเลยนะครับ บริเวณต้นทุเรียนนะครับ อาบังตัดไปช้าๆเรื่อยๆไปนะครับ ไม่รีบไม่ร้อนนะครับ ลงตามอาบังไปนะครับ B2 ตัด เรื่อยๆเลยนะครับ ต้องตัดบ่อยๆนะครับ เพราะมันเป็นหญ้าคานะครับ ถ้าปล่อยหญ้าอื่นก็เหมือนกันนะครับ ถ้าปล่อยให้หนาเกินมันตัดยากนะครับ เราจะตัดเหนื่อยมากนะครับ มันไม่แน่นนะครับหญ้ามัน บางๆนะครับ ถ้าหญ้าแน่นเหนื่อยนะครับ ตัดหญ้าก็สวยนะครับ กรีดยางก็สวย สงสัยจะชอบคนสวยๆด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังโสดอยู่นะครับ คนสวยหายากเดี๋ยวนี้ มีแต่สวยไม่จริงนะครับ สวยจริงไม่มีนะครับ มีแต่ยังหาไม่เจอ ดูครับตัด ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่เป็นต้นกระท้อนนะครับ ต้นโตตัดกระโดงมันออกมาแล้วนะครับ นี่กำลังจะมืดแล้ว นี่ดูของอาบัง B2 นะครับ ขึ้นเขาเลยนะครับนี่ที่เป็น ดินนั้นนะครับ มันคือ หลุมทุเรียนนะครับขุดกับมือนะครับ ปลูก3ต้นเลยนะครับ หลุมนั้นกว้างมากนะครับ มีถังน้ำอยู่ด้วยนะครับ B2 ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นของ B1 นะครับ จะเป็นของผมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของ B2 นะครับ B2 ปลูก สับปะรด ลงไปรอบ ทางนะครับ ริมทาง นี่มีทางลงนะครับ เวลาเราลงไปเอาทุเรียนนะครับ เราจะได้ ลงไป กับรถนะครับ ได้สะดวกนะครับ ไม่ต้องแบกขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นที่เขาอย่างนู้นแบกลงจากเขาดีกว่าแบกขึ้นเขานะครับ เวลาขนทุเรียนจะได้ ไม่เหนื่อยเยอะนะครับ ดูลีลานะครับโอ้โห ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เครื่องมิตซู T200 นะครับรุ่นเก่า ชูมือชูสองนิ้วแล้วนะครับโอ้โห เยี่ยมเลยครับ นี่ตัดหญ้าอย่าให้ถึงดินนะครับ มันจะ หญ้ามันจะยึดหน้าดินไว้นะครับเวลาฝนตกมามัน จะไม่ได้เซาะหน้าดินนะครับน้ำจะไม่เซาะหน้าดิน ตัดได้ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ต้นกล้วยมาปลูก ไม่ค่อยขึ้นนะครับต้นนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไปไล่รับไปเรื่อยๆเลยนะครับ ดูลีลาท่าทางเลยครับโอ้โห สะท้อนใบเขียวดำเลยนะครับ
เดี๋ยวไปตัดหญ้าคาก่อน
อ๋อบังจะไปตัดหญ้าคาก่อนนะครับ ตรงนี้มัน ไม่มีหญ้าคานะครับ หญ้าคานี่ต้องตัดบ่อยๆนะครับ เพื่อให้หญ้าอื่นขึ้นมาแทนแล้วมันจะตายนะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าปล่อยให้มัน ขึ้นนะครับ ให้มีหญ้าคาอย่างเดียวนี่ หนาแน่นเก็บยากนะครับ ดูครับโอ้ตามตะแคงใบมีดนี่เหนือชั้นจริงๆครับขั้นเทพ นี่เป็นทุเรียนโมซันคิงนะครับ สุดยอดมากเลย เร่งเครื่องเบาๆไปนะครับ ไม่เร่งเยอะ โอ้ กำลังจะมืดแล้วครับพระจันทร์กำลังจะขึ้นแล้วโอ้ย พระจันทร์ขึ้น ท่ามกลางสวนทุเรียนสวยงามมากนะครับ อยู่ นี่นะครับที่ ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ที่ขาวๆอยู่นะครับเป็น แสงจันทร์นะครับ กำลังจะมืดนะครับ บังตัดได้นุ่มนวลมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มืดแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กด กระดิ่งเพื่อไม่ให้ พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ